สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากันของกันนะคะเพื่อนของฉันไปซื้อที่ไทยฉันให้เขาช่วยซื้อง่ายๆทำไปเพียงอย่างเธอแล้วก็ลิจะดีลิปสติก Sis2Sis สีนูนิวฉันเป็นคนจีนไหนๆจะซื้อของนี้มันง่ายๆเลยแต่เพราะว่าฉันชอบสีนูนิวมันก็คงกับของอย่างนี้จริงๆ
ลอยไปตรงนั้นแล้วเธอ อากาศไม่
มันดูง่ายๆจังก่อนนะคะ
จะมองมุมไหนก็ต้องหวั่นไหวไปหมดเลย
จะห้ามได้ยังไงก็เธอน่ารักซะด้วยแค่เจอไม่ทันไรก็ตกหลุมรักซะด้วยที่เธอมาทำอย่างเงี้ยแล้วใครล่ะจะมาช่วย
หลงรักเธอแล้วอ่ะช่วยด้วย
เธอน่ะปิ๊งไปป่ะปิ๊งไปป่ะปิ๊งจนเกินจะต้านทานปิ๊งไป
นี่ไงนี่สะสมเน้นนะคะพูดจริงๆนะสมัยนี้ปุ๊บสวยมากเห็นปุ๊บแล้วรักเห็นไม่นุ่นเนียวเลยนายนะเสือจะมีโปสเตอร์พันยาพันหนึ่งนุ่นในโปสเตอร์ก็เราสวยๆ
ปิ๊งไปป่ะ baby ไปแบบเนี้ยไปแบบเนี้ยปิ๊งปิ๊งปิ๊งไปป่ะ จะมองตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนก็เป๊ะเกิน แค่มองแวบเดียวก็รู้ว่าเนี่ยสเปคเลย
ก็ปิ๊งเธอแล้วไม่ว่าอะไรใช่
นี่ให้โทรศัพท์แค่นี้คุ้มฉันฉันคุ้มกันเลยนะไม่โดนใจฉันจริงๆแล้วก็มาดูลิปสติกกันนะคะ
จะห้าม ก็ต้อง
ลิปสติกทำมาดีมากการบอลดีลูการนุ่นเนียวน่ารักมาก
Baby ไปไปป่ะก็เธอ
ๆแล้วก็มีสองคนที่สำคัญคือสองคนนี้นะคะคุณโซน้องป่าทุ่มมากๆแล้วก็พุ่งมาก
จะต้านทานประมาณว่าใจมันลอยไปหาเธอหมดเลย
ก็มัน crush อาจจะเรียกได้ว่ารักได้ไหมนะเธอ
ๆเรามาน้องพาที่คุ้มกันนะคะ
You're so bright baby
ทั้งสองแค่นี้สวยๆมากชุ่มชื้นมากแต่ไม่รู้ว่าค่ะที่ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เธอน่ะปิ๊งไปป่ะปิ๊งไป
แล้วก็ยังมีการนุ่นโยปาเน้นพูดจริงๆนะนุ่นโยเป็นผู้ชายที่น่ารักน่ารักที่สุดในโลก วันนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันนะคะ